INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดงานแงะออกมาให้ดูกันจะจับไปเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการรีวิว cardfight แวนการ์ดในชุด VGT EB-03 นั่นเองนะครับผมกล่องนี้นั่นเอง ซึ่งบรรจุไปด้วยสารพัด clan ที่อยากจะมี limit break 4กับเขานะครับผมก็จัดมาให้เลยไม่ว่าจะเป็น clan Spike clan รอยัล clan คังไงโล clan ชาโดอะไรก็ว่าไป ที่อยากจะมี limit break 4เป็นหน้าเป็นตาเขาบ้าง เราก็จัดให้ทั้งหมดในกล่องนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวเรื่องของ skill ใน clan เมกาโคโลนีให้ได้รู้จักกันนะผมว่าเมกาโคโลนีทั้ง 10 ชีวิตในกล่องนี้นั้นมี skill อะไรบ้างนั่นเองครับผม เพราะว่าเมกาโคโลนีในภาค 2 นั้นเนี่ยไม่มีออกใน BT เลย ต้องเก็บจากในชุด EB-03 อย่างเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ก่อนจะไปดูกันนะครับผมก็คงต้องขอบอกว่าสินค้าชุดนี้เนี่ยมีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมสามารถหาซื้อได้ทางเว็บไซต์ของพี่ชินเลยข้างบนนี้เลยครับผมพิมพ์ตามเข้าไปเลย หรือถ้าเกิดไม่พิมพ์ตามแล้วก็ด้านล่างก็จะมี hot link ให้กดอยู่นะครับผมมันจะเป็นในช่องของรายละเอียดต่างๆของคลิปนี้ก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับผมหรือเข้าไปสอบถามใน Facebook ของพี่ชินก็ได้ หรือจะเข้าไปดูบทความดีๆในบล็อกของพี่ชินก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับผม โอเค งั้นเราจะมาดูเอฟเฟกต์ต่างๆของ clan เมกาโคโลนีในชุดนี้กันเลยดีกว่านะครับผมก่อนจะพูดถึง skill กันคงต้องขออธิบายนิดนึงว่าเมกาโคโลนีคืออะไรสำหรับนักเล่นการ์ด มือใหม่ หรือว่าจะเป็น fighter ก็ได้ fighter แวนการ์ด fighter ผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเริ่มเล่นในช่วงภาค 2 บางคนพูดถึง clan เมกาโคโลนีอาจจะไม่รู้จัก เฮ้ย clan อะไรเมกาโคโลนีเราไม่รู้จัก เรารู้จักแต่โกเรารู้จักแต่พี่ดุ๊กเรารู้จักแต่เพลินอร์นะครับผมก็ อยากจะให้รู้จักหลายๆ clan เอาไว้จะได้รับมือถูกเผื่อมีใครจัดมาสู้จะได้ไม่ตกใจ clan เมกาโคโลนีนั้นเนี่ยจะเป็น clan ที่เกี่ยวกับแมลงเป็นหลักนะครับผมมันจะเป็นแมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายนะครับผมไม่รู้จะเป็นอะไรอย่างทำไมนะครับผมเพลงก็เก่ามากแล้วด้วยนะครับผมน่าจะบ่งบอกอายุพี่ชินได้ดีนะครับ clan เมกาโคโลนีเนี่ยมีลูกเล่นหลักๆ คือการห้าม stand ในช่วง stand phase งงไหมคือห้าม stand ในช่วง stand phase ปกติแล้วเนี่ยพอเราสั่ง unit โจมตีไปปุ๊บมันก็จะถูก rest ใช่ไหมครับอะไรก็ว่าไป จากนั้นพอเข้า turn ฝ่ายตรงข้ามสู้เรียบร้อยแล้วเราบอกเขาบอกผ่านตาเราบ้างเราก็จะมี stand phase ใช่ไหมครับที่ต้อง stand มาใหม่ แต่เอฟเฟกต์ Mega Colony เนี่ยมันจะห้าม unit ห้าม stand ในช่วงนี้ ก็คือพอเข้า turn ปุ๊บอย่าเพิ่ง stand นะคาเท่าอย่างนั้นก่อน ซึ่งทำให้ไม่สามารถโจมตีหรือต่อ boost ต่อได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดได้ stand trigger ก็ stand ได้นะ อันนี้ไม่เกี่ยว มี skill ให้ stand ก็ stand ได้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม งั้นนี่ก็จะเป็นลูกเล่นทั้งหมดของ clan เมกาโคโลนีที่รู้จักกันนั่นเอง คือจะเน้นเรื่องของการห้าม stand นั่นเองครับผม งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าเมกาโคโลนีในชุดนี้นั้นเนี่ยมีเอฟเฟกต์อย่างไรบ้างนั่นเอง เรามาเริ่มที่ unit ตัวเริ่มก่อนเลยดีกว่าครับผม จะเป็นตัวเริ่มตัวใหม่ให้เมกาโคโลนีได้เล่นกันนะครับผม เพราะว่าแต่เดิมแล้วเนี่ยเมกาโคโลนีนั้นมันจะไม่มีตัวที่มัน ride แล้วถอยเลยนะครับผม อันนี้พี่ชินไม่นับตระกูลแมชชีนิ่งนะ มัน ride แล้วถอยก็จริงแต่ว่ามันถอยจากเอฟเฟกของตัวเกรด3จึงไม่นับเป็นเอฟเฟกของร่างเกรด0ประมาณนี้นะครับผม เอฟเฟกของนักรบเมกาโคโลนี C นะครับผมคืออะไร มันเป็นตัวเริ่มแน่นอนเอฟเฟกต้องมีอย่างแรกเลยคือเอฟเฟกประเภท auto เมื่อ unit clan เมกาโคโลนีใบอื่น ride ทับ unit นี้ คุณสามารถ call ตัวนี้ call ลงช่อง rear guard ได้นั่นเอง ก็คือถ้าเกิดตัวนี้เป็น First Vanguard อยู่ เขา turn ปุ๊บทำการ ride เกรด1ลงไปนะครับผมเอฟเฟกตัวนี้ก็จะถอยลงมานั่นเอง อย่างที่บอกทุกทีก็ผมว่าจะถอยช่องไหนก็ได้ ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ ออกมาช่องไหนก็ได้แล้วแต่เลย แล้วแต่ความต้องการของผู้เล่นเลยนั่นเองครับผมไม่บังคับแต่อย่างใด เอฟเฟกอย่างที่2เอฟเฟกต์ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็น counter blast 1อ่ะเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน นะครับผม และนำ unit ตัวนี้เข้าสู่ soul เมื่อ unit ตัวนี้ทำการ boost และโจมตี hit vanguard และเป็น clan เมกาโคโลนีด้วยนะครับผมก็คือ vanguard เราต้องเป็น clan เมกาโคโลนีด้วย ซึ่งก็น่าจะเป็นอยู่แล้วนะจ๊ะ และเราสามารถจ่ายค่า cost ครับผม ถ้าเกิดจ่ายเราเลือก rear guard คู่แข่ง1ใบ unit ตัวนั้นห้าม stand ในช่วง stand phase ของเขานั่นเอง ก็หมายความว่าถ้าเกิดตรงนี้ boost และก็ตี hit vanguard ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกได้นะครับผม โดยการ counter blast 1ก่อน และก็นำเจ้า Mega Colony C เนี่ยเข้าสู่ soul นะครับผม และเราก็ทำให้ unit ฝ่ายตรงข้าม 1 ตัวที่เป็น rear guard ห้าม stand ในช่วง stand phase นั่นเอง ก็หมายความว่าปกติแล้วเนี่ยเมกาโคโลนีเนี่ยมันจะต้องจ่ายค่า cost ประมาณคว่ำ2ถึงจะห้าม stand ได้ในช่วง stand phase แต่ตัวนี้เนี่ยมันคว่ำ1เอง จึงเป็น unit ที่ใช้งานได้หลากหลายประโยชน์มากเลยนะครับผม การโดนคว่ำหนึ่งเนี่ยมันตัดเกมเยอะนะ น่ากลัวนะครับผมค่อนข้างจะน่ากลัวเลยทีเดียว และมันจำเป็นจะต้อง boost ให้ vanguard ของเรานะครับผม ถ้าเกิดมันอยู่ช่องข้างๆอย่างเงี้ย อ่ะ มันก็ boost ขอแค่ตีฮิตอ่ะ ขอแค่ boost ให้ Mega แล้วก็ตีฮิตอ่ะ แล้วเราจะได้ความสามารถหมดเลยนะครับผม ดังนั้นเนี่ย นี่คือความสามารถที่ใช้งานง่ายๆเลยของนักรบเมกาโคโลนี C นั่นเอง ขอแค่ boost เมกาโคโลนีและตีฮิตนั่นเองครับผม ตี hit vanguard ฝั่งตรงข้ามนะ ตี hit rear ไม่ได้นะครับผม เอฟเฟกต์มันเขียนไว้ชัดเจนว่าต้องตี hit vanguard ตี hit vanguard คืออะไร คือตีฮิตแล้วจะต้องมีการเสียเลือดกันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผม ถ้าตี hit vanguard สำเร็จ เกรดศูนย์ใบถัดมาครับผมก็จะเป็น stand trigger ของ clan เมกาโคโลนีก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมขอข้ามเลยแล้วกัน มาดูที่เอฟเฟกของเกรด1บ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เกรด1ใบแรกเลยครับผมกับศาสตราจารย์ศัตรูพืชแมดฟลายนั่นเองครับผมเอฟเฟกมีแค่อย่างเดียวเอฟเฟกประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็นเลือกทิ้งการ์ดบนมือของคุณ1ใบ เมื่อ unit ที่ถูก unit นี้ทำการ boost และโจมตี hit hit อะไรก็ได้จะ hit rear hit vanguard ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่ามันเขียนแค่ว่าตีฮิตเฉยๆ เราสามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายจั่วการ์ด1ใบคือมันเป็นตัวที่เอาไว้เปลี่ยนมือนั่นเองครับผมสมมุติว่าเป็นอย่างนี้แล้วพี่ชินมีแบบนี้ เอาตัวนี้ boost และโจมตีฮิตอะไรก็ได้นะครับผมเอฟเฟกต์ตัวนี้จะทำงานก็จะสามารถทิ้งการ์ดบนมือ1ใบและก็จั่ว1ใบนั่นเองครับผมก็คือ boost ตี hit ทิ้ง1จั่ว1มันเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบมีทำทุก clan อ่ะเหมือนกับเอลโม่เงี้ยที่ของคางเอโร่ที่มันเอาไว้ทิ้ง1จั่ว1แบบนี้นั่นเองครับผมซึ่งเป็นความสามารถที่ค่อนข้างดีเอาไว้สำหรับบางคนที่การ์ดมัน screw เกตหรือว่าเกรดไม่ครบหรือว่าต้องการจะเปลี่ยนมือเอา unit ตัวอื่นมาเล่นอย่างเงี้ยก็เป็น unit ที่เอามาใช้เปลี่ยนมือได้ดีครับผมกันเรียกได้ว่ากันไม่มีการ์ดอะไรก็ได้บางทีเนี่ย1ใบ 5,000 หรือ 10,000 เนี่ยสำคัญมันอาจทำให้เราพลิกชนะเป็นแพ้พลิกแพ้เป็นชนะเลยก็ว่าได้นั่นเองครับผม นี่คือ skill ของเกรด1ตัวแรกนั่นเอง มาดู skill ของเกรด1ใบถัดมากันดีกว่าครับผมกับนี่เลย Toxic Soldier เอฟเฟกมีแค่อย่างเดียวเอฟเฟกประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้เมื่อตัวนี้โจมตี ฝ่ายตรงข้ามห้าม intercept จนกว่าตัวนี้จะตีเสร็จนั่นเองครับผมเมื่อตัวนี้โจมตี unit ทั้งหมดของคู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้จนจบการต่อสู้นั่นเอง ตัวนี้สั่งตีปุ๊บฝ่ายตรงข้ามเสร็จไม่ได้แล้วแต่ถ้าเกิดเอาตัวอื่นสั่งตีอันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับผมมันไม่ใช่ blockhead ที่ว่า ยืนอยู่ van แล้วก็เอฟเฟกต์ทุกตัวห้ามฝ่ายตรงข้ามห้ามเสพของคังเอโร่ตัวนั้นไม่ใช่คนละเอฟเฟกต์กันเอฟเฟกต์ตัวนี้คือถ้าตัวนี้สั่งตีฝ่ายตรงข้ามห้ามเสพแต่ตัวอื่นสั่งตีไม่เกี่ยวเสพได้นั่นเองครับผมนี่จะเป็นเอฟเฟกต์ของ Toxic Soldier นั่นเอง มาดูเกรด1ใบถัดมามาดีกว่าครับผมกับตัวนี้เลย Machining Mosquito นั่นเองครับผมก็จะเป็น unit ที่ติดชื่อ Machining ด้วยใครเล่น Machining แล้วก็เอาไปใส่กันได้นะจ๊ะเอฟเฟกต์มีแค่อย่างเดียวครับผมเอฟเฟกต์ประเภท auto เมื่อ unit ตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ถ้าคุณมี vanguard เป็น clan Mega Colony คุณสามารถ soul charge 1ได้นั่นเองก็คือเมื่อตัวเนี้ยเข้ามาในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผมเอฟเฟกต์จะทำงานก็นำการ์ดบริสุทธิ์ของกองการ์ดเราหงายขึ้นมาแล้วก็ไว้ใน soul นั่นเองครับผมเพราะว่ามันจะมี unit หลากหลายตัวของ clan นี้ที่จะต้องใช้การ soul blast เป็นค่า cost นะครับผมหรือบางทีตระกูล Machining อย่างเงี้ยมันจะต้องเรียก unit ออกมาจาก soul ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรา soul charge แล้วติด Machining เข้าไปอีกก็จะดียิ่งขึ้นนั่นเองครับผมนี่จะเป็นความสามารถของ Machining Mosquito นั่นเองโอเค เกรด 1 หมดแล้วจ้ามาดูเกรด 2 บ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเกรด 2 ใบแรกเลยกับจอมโจรแปลงร่าง Steel Spider คือตัวนี้เนี่ยพี่ชินบอกไว้เลยว่าฟันผุแน่นอน มันแปลงแต่ด้านล่างไม่ยอมแปลงด้านบนนะครับผมดังนั้นเนี่ยฟันล่างนะโอเคอยู่แต่ฟันบนนี่น่าจะหล่อนะครับโอ้ยไม่ใช่คนละเรื่องกันแล้วเอฟเฟกของจอมโจรแปลงร่าง Steel Spider นะครับผมนั่นก็คือมีแค่อย่างเดียวเอฟเฟกต์เพชร auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อ unit ตัวนี้โจมตี hit vanguard ถ้าจำนวน rear guard clan Mega ใบอื่นของคุณมี 4 ใบหรือมากกว่าจั่ว1โอ้ง่ายๆเลยเดี๋ยวเตรียมก่อน rear guard 1ใบ2ใบ3ใบนะครับผม4ใบอย่างนี้แล้วกันสลับที่นิดนึงอย่างนี้แล้วกัน นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกของ Steel Spider ที่ใช้งานง่ายมาก คือเมื่อตัวเนี้ยโจมตีจะต่อ boost ก็ได้ไม่ต่อ boost ก็ได้ ขอแค่มันตี hit vanguard ถ้าตี hit vanguard ปุ๊บและ rear เรามี 4 ใบขึ้นไป ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตาม เราจะได้จั่วการ์ดเพิ่มขึ้นมา 1 ใบเลยนั่นเอง ไม่ต้องกิน counter blast อย่างใดครับผม ก็เป็นเอฟเฟกที่มีทุก clan แหละ มีทุก clan จริงๆ โกก็มีนะครับผม clan อะไรมีหมดเลย เป็นเอฟเฟกที่มีแทบทุก clan ซึ่งแน่นอนว่าใช้งานก็ไม่ยากเพียงแต่ว่าข้อเสียมันคือพลังมันน้อยไปหน่อยนั่นเอง ก็ถ้าใครอยากจะนำไปใช้แล้วก็ลองประยุกต์ใช้กันดูได้ไม่ผิดนะครับผม มาดูเอฟเฟกของเกรด2ไปถัดมาบ้างดีกว่ากับตัวนี้เลย Mutant หมัดเหล็ก Roly Poly นะครับผมคือ ไอจะพูดยังไงดีตัวเนี้ยชื่อมันน่ารักอะ Roly Poly แต่ว่าไอสโลแกนข้างหน้าเนี่ยมันดูไม่ค่อยเข้ากันเลยนะครับผมอ่ะมาดูดีกว่าเอฟเฟกเขาคืออะไรบ้างเอฟเฟกของเขาเป็นเอฟเฟกประเภท S Special Intercept นั่นเอง คือเมื่อ unit ตัวนี้ทำการ Intercept นะครับผม ถ้าคุณมี vanguard เป็น clan Mega Colony ตัวนี้จะได้ shield เพิ่มขึ้น 5,000 จนจบการต่อสู้ ดังนั้นสมมุติว่าเรามี vanguard เป็นแบบนี้ และไอ้ Roly Poly น่ารักหลุดคำ Roly Poly อยู่ตรง rear guard นะครับผมฝั่งตรงข้ามโจมตีมาอ่ะเราเอาตัวนี้ไป intercept ปกติแล้ว intercept เนี่ยก็จะได้พลังป้องกันแค่ 5,000 เท่านั้น แต่เอฟเฟกของ Roly Poly จะทำงานนะจังหวะนี้ คือจะได้พลังป้องกันเพิ่มอีก 5,000 เป็น 10,000 นั่นเอง ก็คือช่วยกันได้เยอะเลยนะครับผมค่อนข้างจะดีเลย เพียงแต่ว่าการ intercept นั้นเนี่ยจะต้องอยู่ในแถวหน้าช่องนี้ไม่ก็ช่องนี้เท่านั้น อยู่ข้างหลัง intercept ไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันกระโดดมาป้องกันไม่ได้นะจ๊ะ ดังนั้นนี่คือเอฟเฟกของ Roly Poly นั่นเองนะครับผม ชื่อน่ารัก อ่านแล้วจะกระจี้นะครับผม มาดูเกรด2ไปถัดมามาดีกว่ากับ Toxic Trooper มันจะเป็นตระกูล Toxic อีกแล้ว เหมือนกับ Toxic Soldier เมื่อกี้เลย มันเป็นเอฟเฟกประเภทตีแล้วห้ามเขาเสพนั่นเองครับผม เอฟเฟกประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อตัวนี้โจมตี unit ทั้งหมดของคู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้จนกว่าตัวนี้จะจบการต่อสู้นั่นเอง คือเอาตัวนี้ตีไปปุ๊บ อ่ะ อย่างเงี้ยคือฝั่งตรงข้ามห้ามเสพละ แต่ถ้าเกิดเราเอา Roly Poly หรือSteel Spider ตีไปอย่างเงี้ยฝั่งตรงข้ามเสพได้ไม่เกี่ยวกัน เฉพาะเมื่อตัวนี้โจมตีเท่านั้น หรือถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ เอาตัวนี้ตีไปฝ่ายตรงข้ามห้ามเสพจนกว่าตัวนี้จะตีเสร็จ แต่ถ้าเกิดตัวนี้สั่งตีต่อไอ้ตรงนี้ intercept ได้แล้ว เพราะเอฟเฟกมันคนละตัวกันนะครับผม ตัวนี้เฉพาะตัวนี้เท่านั้นที่ตีแล้วห้ามเสพนั่นเอง นี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของ Toxic Trooper นั่นเองจ้า มาดูเกรด 3 กันมาดีกว่าครับผมกับตัวนี้เลย แม่ทัพสาวทรงเสน่ห์ Lady Butterfly แม่ มันมีอะไรที่มันดูเป็นผู้เป็นคนสักทีนะครับผมกับ clan นี้ ปกติเวลาพี่ชินเล่น clan นี้ก็จะเต็มไปด้วยแบบแมลง ยุง แมงปอ มด ตัวกินมดตะขาบ ซึ่งแบบบางทีมันดูไม่เจริญหูเจริญตานะครับผมแต่เขาเก่ง แค่นี้มันก็มีเอฟเฟกต์ที่เก่งเพียงแต่ว่าบางทีหน้าตามันอาจจะแบบไม่ค่อยโดน ตัวนี้เขาบอกเลยหน้าตาโดนมากผมเซ็กซี่มากๆเลยกับแม่ทัพสาวทรงเสน่ห์ Lady Butterfly เอฟเฟกต์มีแค่อย่างเดียวครับผมเอฟเฟกต์ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อ unit ตัวนี้โจมตี vanguard ถ้าคุณมี vanguard เป็น clan Mega Colony ตัวนี้บวก attack 2,000 จนจบการต่อสู้ ก็คือเอาตัวเนี้ย ตี ถ้า vanguard เป็น clan Mega ซึ่งก็น่าจะเป็นอยู่แล้ว บวก attack 2,000 ก็คือเป็น 12,000 ง่ายๆเลยครับผม ต่อสัก 8,000 เข้าไป โอ้ยสบาย 20,000 แล้วนั่นเองครับผม ดังนั้นนี่ก็จะเป็นความสามารถที่สั้นง่ายแต่ได้ใจความของแม่ทัพสาวทรงเสน่ห์ Lady Butterfly นั่นเอง โอเค มาดูถึงเกรด 3 ใบสุดท้ายแล้วนะครับผมกับตัวนี้เลย Mutant ศิลปะการต่อสู้ Master Beetle แต่นะครับผมเป็นเกรด 3 ตัวบุกใหม่ ที่มีพลังโจมตีเริ่มต้นที่ 11,000 ก็โอเคอยู่นะครับผม มี skill 2 อย่าง อ่ะอย่างแรกเลย อย่างแรกเป็น Limit Break 4 เดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน เตรียม4 damage ก่อน1 damage 2 damage 3 damage แล้วก็4 damage นั่นเองครับผม อ่ะแค่นี้คือความใช้งานละ จากนั้น เราก็มาดูกันต่อนะว่าเอฟเฟกของเขาคืออะไรบ้าง เอฟเฟกของเขาบอกว่าเอฟเฟกต์เพศ auto เกิดที่ช่อง vanguard Limit Break 4 มีค่า cost เป็น counter blast 3 อันนี้ใช้เยอะนิดนึงนะครับผม เมื่อ unit ตัวนี้โจมตี vanguard คือเมื่อตัวนี้สั่งตีปุ๊บ เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่าย คุณเลือก rear guard ไม่เกิน 2 ใบของคู่แข่ง คือจะเลือก 1 ก็ได้ เลือก 2 ก็ได้ หรือจะไม่เลือกเลยก็ได้ แต่เราคงจะเลือก 2 แหละนะครับผม และ unit ที่เลือกนั้นไม่สามารถ stand ได้ในช่วง stand phase ของคู่แข่งถัดไปนั่นเอง ก็หมายความว่าห้าม stand ในช่วง stand phase นั่นเอง ก็เอฟเฟกเหมือนเดิมของตระกูล Mega Colony นั่นเองครับผม เดี๋ยวใช้งานให้ดูดีกว่า อ่ะ Limit Break พร้อม เมื่อตัวนี้สั่งตีปุ๊บ counter blast 3ก่อนเลยนะครับผมเงียบ อ่ะ counter blast 3ปุ๊บ 1 2 3 แล้วก็เลือก rear guard ฝ่ายตรงข้ามจะใบไหนก็ได้แถวหน้าแถวหลังก็ได้นะครับผมจะแถวหน้าช่องไหนแถวหลังช่องไหนก็ไม่ผิด ขอแค่เราเลือกไม่เกิน2ใบ2ใบนั้นก็คือห้าม stand นั่นเองก็จะเป็นเอฟเฟกที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mega Colony นั่นเองครับผม นี่คือความสามารถอย่างที่ 1 ของเจ้า Master Beetle นั่นเอง คราวนี้มาดูความสามารถอย่างที่ 2 กัน จริงๆความสามารถอย่างที่2เนี่ยมันเขียนผิดนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อน คือในช่วงภาค2เนี่ยมันจะเริ่มมีเอฟเฟกต์หลายๆแบบที่มันบอกว่าห้าม มีทำนองเกี่ยวกับห้ามเล่นผสม clan เอฟเฟกอย่างที่ 2 เขาบอกว่าเอฟเฟกต์เป็น continue เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ถ้าคุณมี unit ที่ไม่ใช่ Mega Colony ในช่อง vanguard หรือ rear guard ตัวนี้ add ลบ2,000ทันทีนะครับผม คืออันนี้เป็นเอฟเฟกที่ถูกต้องเอฟเฟกในนี้มันเขียนผิด มันเขียนว่าถ้าคุณไม่มี unit clan Mega Colony ในช่อง van หรือช่อง rear unit ตัวนี้ add ลบ2,000อันนี้คือเขียนผิดนะ ที่แท้จริงจะต้องเป็นถ้าคุณมี unit clan อื่น ที่ไม่ใช่ Mega Colony คือถ้ามี clan อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Mega Colony ลงในสนามอย่างเช่นถ้าเกิดมีคังไงโลในสนามสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ย ตัวนี้ add จะลบ 2,000 ตลอดเวลาทันที แม้แต่ใน turn ฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง เขาใส่เทคนี้ไว้เพื่ออะไรนะครับผม คือมันเริ่มมีกระแสในช่วงภาค 2 แล้วว่า ไม่ควรเล่นผสม clan อันนี้คือจริงแท้ยังไงไม่รู้นะ มันเป็นแค่แบบเรื่องเล่าที่พี่ชินฟังมาแค่นั้นเองนะครับผม ปกติแล้วเนี่ยในช่วงภาค 1 ก็จะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เพลลบพลังเท่าไหร่ มีไม่กี่ตัว พอขึ้นภาค 2 ปุ๊บ ก็จะเริ่มมีเขียนเทคประมาณว่าถ้าเกิดมี clan อื่นอยู่ในสนาม add ลบ2,000 นะ แล้วพอขึ้นภาค 3 ปุ๊บ ก็จะมีเอฟเฟกต์ประเภทที่ว่าถ้าเกิดมี clan อื่น ตัวนี้ตีไม่ได้เลยนะทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ย จนสุดท้ายเขาก็ออกกฎ clan fight ก็คือห้ามผสม clan มานั่นเอง คือเหมือนกับเขาพยายามจะทำให้อย่าเล่นผสม clan กันเลย แต่ว่าก็สามารถผสมได้ในระดับหนึ่งนั่นเอง แต่พอผ่านไปผ่านไปผ่านไปปุ๊บ การผสม clan มันเริ่มมีปัญหามากยิ่งขึ้น หรือว่ามันทำให้เกิดการเกิด deck ที่น่ากลัวมากยิ่งขึ้น จึงตัดสินใจออกกฎ clan fight ไปเลย ไอ้พวกเทคที่มันเอาไว้ลบ 2,000 พวกเนี้ยเขาก็จะได้ไม่เขียนอีกต่อไป เพราะว่าเดิมแล้วบางคนเขาแบบ เขียน 2,000 ลบ 2,000 ไปอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ซีเรียส ก็แค่ลบ 2,000 เอฟเฟกต์มันยังแรงอยู่ เพราะว่า unit บางคู่ของแต่ละ clan สมมติเอา unit ตัวนี้จาก clan นี้มาเล่นกับ unit ตัวนี้จาก clan นี้ บางทีมันเกิดอะไรที่มันน่ากลัวมากๆขึ้นนั่นเองครับผม ดังนั้นเขาจึงเขียนเทคประเภทนี้มาในช่วงนี้นั่นเอง คือง่ายๆคือเขาพยายามจะสื่อว่าอย่าผสม clan แต่ผสมได้ก็ไม่เป็นไรก็ลองดูแล้วกันนะครับผม อันเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในไทยของเรานะคลิปนี้ออกเนี่ยมันยังไม่มีกฎ clan fight ออกมา ดังนั้นเนี่ยจึงไม่ได้ห้ามผสม clan แต่อย่างใดผสมได้นั่นเองครับผม เพียงแต่ว่าก็จะมี unit หลากหลายตัวที่เริ่มมีเอฟเฟกต์ประมาณว่า ถ้าเกิดมี clan อื่น add ชั้นลบนะ ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม นี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของ clan Mega Colony ในชุด VGT EB-03 กล่องนี้นั่นเองนะครับผมก็คงจะต้องขอบอกว่ามีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมสามารถหาซื้อไปลองเล่นกันได้เลย ใครรัก Mega Colony น้องๆผมว่าซื้อไปเสริมสนุกสนานแน่นอน ก่อนจะจากกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ช่วยกันแนะนำให้หลายๆคนรู้จักคลิปของพี่ชินมากยิ่งขึ้นรู้จักรายการ INBOX มากยิ่งขึ้น จะได้เล่นกันเป็น เล่นกันถูก เล่นกันสนุกสนานนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้กับการรีวิว skill ต่างๆของ clan Mega Colony ในชุดนี้ คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ คลิปหน้าเจอกันต่อแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย